ข่าวแรกวันนี้นะคะจะพาไปสบตากับ สอง ซุปตาจากแดนกิมจินะคะ Siwon Super Junior แล้วก็ Tiffany จาก Girls' Generation ค่ะ
ที่รักทุกคนสบายดีไหม คิดถึงแทบตาย
มันหยอดคำหวานให้สาวไทยแบบนี้นะคะ มิน่าล่ะหนุ่มหล่อแห่งแดนกิมจิ Siwon วง Super Junior จึงได้รับเสียงกรี๊ดถล่มทลายทุกครั้งไม่ว่าจะเหินฟ้ามาเมืองไทยบ่อยขนาดไหน แถมคราวนี้เจ้าตัวก็ไม่ได้มาคนเดียว แต่ควงสาวหน้าใสจากค่ายเพลงเดียวกัน อย่าง Tiffany วง Girls Generation มาเป็นพรีเซนเตอร์ ให้กับ ทเวล Plus Miracle Double Aura Lucent บี บี Powder คู่กันอีกด้วยค่ะ แต่มาเมืองไทยทั้งทีสาว Tiffany ก็บ่นเสียดาย อยากลงใต้ไปเที่ยวภูเก็ต เพราะเธอเคยมาถ่ายแบบกับเพื่อนๆในวงแล้วติดใจในบรรยากาศเป็นที่สุด เวลาเหนื่อยๆจากการทำงานที่เกาหลีที่ไรจึงนึกอยากมาเที่ยวทะเลไทยทุกครั้งค่ะ ส่วนอาหารไทยที่เธอชื่นชอบพอถามก็ได้คำตอบน่ารักน่ารักมาแบบนี้ล่ะค่ะ
똥야구 쌈쌈.
แต่สำหรับหนุ่ม Siwon ก็ไม่วายหยอดคำหวานให้สาวไทยได้ใจละลายกันอีกรอบ ด้วยการบอกว่าชอบอาหารไทยทุกชนิด แต่ที่ชอบที่สุดก็คือความรักของแฟนคลับที่มอบให้ ซึ่งเปรียบเสมือนอาหารใจของเขาค่ะ นอกจากนี้ก่อนที่ทั้งคู่จะบินกลับเกาหลีบ้านเกิด ก็ยังร่วมเล่นเกมกับเอลฟ์และโซวอนชาวไทยอย่างใกล้ชิด ชนิดที่เรียกได้ว่าใครมางานนี้ต้องเต็มอิ่มยิ้มแก้มปริกลับบ้านกันทุกคนค่ะ
แหมปากหวานขนาดนี้นะคะ ไม่แปลกใจทำไมแฟนคลับชาวไทยถึงเยอะขนาดนี้นะคะ